ของแท้ ของแท้ เอ็นมันวะ ห้องสะดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ยวะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้นะครับตุลพะเลาะครับพี่น้องครับ พ่อหนูนาเจริญครับ นะครับ ครับก็ มาพอพี่พอดอนนะครับยับเช้าครับพี่น้องครับ สองมือสามมือแล้วครับ หาใส่เบ็ดใส่ก้างกับบ่หมานครับพี่น้องครับโอ้ย นะครับ ได้กะดับโต แก้มือไหมครับพี่น้องครับมื่อนี้แก้มือไหมครับ ตื่นเช้าลึกดึกนะครับโอ้ย ล้างหน้าล้างตากันเอาน้ำของเนี่ยล้างครับพี่น้องครับ จับเบ็ดครับโอ้ยตะเวนกำลังสิขึ้นครับ เวลากะ ห้าโมง นิดๆครับ ชอบบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเย็บเศร้าครับพี่น้องครับโอ้ยทางเหนือนะครับ คนหากินกับแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ ถ้าไปไปบอลตะเวนอยู่พุ่นแล้วครับ <laughs> โอ้ครับครับพี่น้องครับ เอาใจซอยให้เฮานะครับเด้อ <laughs> เออโอ้ยทางฝั่งประเทศไทยครับพี่น้องครับ ใจซอยให้เฮาครับ พอหนูหน้าโชเฟอร์ครับโชเฟอร์ เอาละครับพี่นะครับ บอลนับถึงจักสิไหม เบ็ดเพียรของเฮาครับมีทั้งฝั่งสปปลาวมีทั้งฝั่งไทยครับเฮาใส่เฮาไปดักเอาไว้นะครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อเด็ดของเรา <laughs> ลูกปลานิ่นครับพี่น้องครับ <laughs> ตัวละหกกะลึง <laughs> หกสลึงครับ หนึ่งบาทกับอีกห้าสิบสตางค์ครับ เด็กน้อยบ่ฮู้นะครับว่าเป็นครับบอลที่เฮาใส่ตุ่มครับสิท่วมแล้วครับ <laughs> อีกการเท่านะครับเมื่อวานนะครับ เฮากับมาใส่เบ็ดจำไว้สองคัน เบ็ดเพียดเบ็ดเร่าอีกเร่าหนึ่งครับพี่น้องครับ <laughs> ห้าหกหลังครับมัดไทยก็ได้ ยามแล้วก็เปิดจัดฮอดฟังประเทศไทยครับพี่น้องครับ โอ้ นะ ก็คือ ลิตรนึงนี่ไปจากมือนี่ตะโนนี่
อีกหนึ่ง
เออลิตรนึงนี่มันไปได้จัง
เขาบ่ได้ไปใส่เที่ยวมาดอนนี่
ได้บ่สองมือ บ่
เขาไม่ได้ไปสักกัน
ลงไปถ้าพูดก็ไปต้องกับหนักหัว นวดนวดไหมเบ็ดจำ ขอนขี้โคย เขาเจ้าอย่าเอาแต่ใจดื้อ
ไปไล่
<laughs>
บอกเลย แล้วไอ้จันว่ามันเน่าเฮ้ย
เบ็ดเท่าต้นที่คันนี้เนาะ
ท่านก็มีฝ่ายมาเส้น มันบ่อยากหรือบ่
เอามาดูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อได้สองตัวเด้อได้เพียรนี่
เดี๋ยวมันเมื่อพูดแล้วบ่ได้
สี่ สี่โลสี่จุดแปดครับ นี่ สองตัวแล้ว ตัวที่สามจะมาหรือเปล่า มองพอเปิด เปิดมองตัวบ่เปิดนี่
ไผวะ ให้มันปรุงออก
โอ้น้ำหัวเสือน้ำหัวเสือดิของเรา มึงปลอมครับขวดน้ำหัวเสือ
จึกจึกงือจัด โอ้งือจันเจ้าแหละคนก็ได้ นี่เนาะ งือจันแล้วว่ะ เออแม่น
ขันซ้ำนี้นี่มันเบ็ด
บอก
มันโบราณบ่เปอะ โอ้
ยังรอยอยู่ติดป่า
อืม
ป่ายังรอยอยู่จะทำไหวเลย มือและป่าตัวนี้
ฮ่า
ปลาดุกในตัวไหน ป่ามาก ปลาดุกยังกูรัก ปลาดุกยัง
นี่ยังไม่แห้งเลยเนาะ
เราจะตรวจเลยโอ้ เมื่อแต่ว่าป่านี่วะ พูดตัวนี้ก็ยังปลาดุกเลย
ยัง ถือแต่ปลาดุกกับ ถือแต่ปลาดุกกับปลาขาวครับ
หยุดหยุดจังหวะ
ถือแต่ปลาดุกกับปลาขาวครับ เฮ้ย
มันจัดซะดอก
เออ
โอ้มีหลังมีโลก
ตอนแนะนำพัดฮะ โอ้ ชมแต่บรรยากาศครับทั้งนี้ครับ นะครับไป ไปลุ่นปลายางทั้งพูดนะครับพี่น้องครับ ทั้งฝั่งไทยเฮาพุ่นละ จากฝั่งลาวก็มาถึงฝั่งไทย พี่น้องเอ้ย นะ ทางฝั่งสปปลาวก็บ่เห็นพี่น้องไง กลับมาฮอดฝั่งไทยครับพี่น้องครับนะ สิหมานบ่เนาะฝั่งไทยเฮาเนาะ นะ พี่น้องกับมาลุ้นช่วย พวกเฮานะครับ โอ้ยน้ำโค้งขึ้นเลยครับ ท่วมห่านสะดุ้งเบิดเลยนะ เป็นบรรยากาศที่บอนนี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากๆเลยครับนะ จันก็ยังไม่ลั่นครับมีแต่ปลายังไม่เข้าครับเนี่ย <laughs> ปลากำลังจะเข้า ปรึ ปรึ เด็ดมาแล้วพ่อเนาะ ว่าหมอเด็ดยังประมาณเนาะ เด็ดอ่ะ เด็ดบ่ฮะ อ๋อ เอาละบ่เด็ด นั่น อ่ามาโซ่ดู หยาบแล้วบ่บอดเนี่ย นะเป็นได้ตัวหนึ่งเพิ่นว่าครับของเฮาก็สิเอาคือกัน <laughs> ต้องเอาให้ได้วะเนี่ย แต่ก่อนเพิ่นเป็นอบตครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยนี่ห้าปีคือกันบ่ตอนเนาะ ของนี่ล่ะ เมื่อวานนี่ก็มันคลองบ่มองที่ว่า โอ้เป็นลืบหินบ่ โอ้โห โอ้โห เกือบหงายเงือบครับพี่น้อง สระน้ำ ไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลา ว้าย มีแต่คลองแท้ อุ้ย ว่าจะจากโต เวทเพียดเดียวดูบ่ ง่ายงึมเลย ดึง กำลังพิจารณาครับพี่น้องครับ
ของยังหวานบ่เห็นเลย
อืม มุดลงไปเบิ่งไงนะมันคลองไงวะ
หมดแม่
<laughs> ฮอดว่าห้าเมตรยันฮอดจะได้มองเลยเนาะ ยันห้าเมตรยันได้อยุแถวนี้
ไหว
เพิ่นอยากได้ปลากลางเว้นนะครับเนี่ย เด็ดยามแล้วบ่โดนเด็ด ยามแล้วบ่นี่ เที่ยวหาเที่ยวส่งพายเรือข้ามคูงย้อนว่าฮักนาง
กินเบ็ดโอ้ย
สะดุ้งกะ เจจิตเพเนาะวันที่เธอจะเปิดร้านยางเนี่ยโอ้ผู้ใดมาทางนี่ตัดหญ้านี่ มันตัดให้อย่างนี้ตัดมองทางเที่ยวมันสิบ่
มันมันเนี่ย
ทางเที่ยวมาใส่ตุ้มมันบ่ดิ หรือเสียทานสะดุ้งบ่ ตอบชีว่าสกสิริ ผ่านไปครับพี่น้องครับผ่านไป
อ๋อ
ครับ ขาวอากลากโซ่บุโดโซ่บุโด โอ้ ขาวลากหนึ่งตัว ครับมองเพียเท่ากับม้านนะครับเพียนี่ครับจับตาดูให้ดี อย่ากระพริบตา
ปลาสามตัวหรือว่าหมาน
ไอ้กินเบิดบ่หัน ปนสนามได้ลายตัว <laughs>
ผมมี
คืออะไร ดังก็
แต่บ่อนมันมีหยัง
โอ้ ขาวลากเลยขาวลากเลยครับ สีส้มคุณครับพี่น้องครับจับตาที่สีส้มครับ ได้แน่นอน โอ้คุณนะเต็มประภาพเลยคุณนะตอนไอ้ทึกบ้อนคุณนะ ปานมา
ป่ามันตื่นมองว่าแต่ขับพลาดแค่ได้อันนี้ นี่ ป่ามันตื่นมองมันแตกสภาพเลย
มองจากเส้นนั่น
เดือทางหน้าเจ้าผลยาน
เจ้าใส่มองจากเส้นเพชร โอ้ อามือแรกก็สีใส่อยู่มือแรกนี่วะ
เอาเท่า
ใส่หน้าแพ้หานผม ป่ามันลื่นแล้วโอ้ยบ่มีเบ็ดบ่มีมองยางพากันไปเอาบุญพุ่นว่าซั่น เออมากเซ็ตเฮาละ
ฮะเจ๊
เอ้ย เดินซ้ายพุ่นเดินซ้ายทางเฮือเพิ่นหน้าเฮือนตู้ลมพุ่นว่าซั่น เพิ่นเศร้ามองแล้วเพิ่นเศร้าใส่แล้วนี่ว่าซั่น มองเหือเขาบอกแม่นเขาก็เอาไปแล้วตัว บ้าแปลนแล้วล่ะ
ไปแล้วออกไปแล้ว
ใส่ปก ใส่ปกป้าไปเลย มีแต่ของแท้ครับพี่น้องมื้อนี้วะ
ดักบ่ฟองปลาบ่มีนี่
ปลาหน้าเดียวมีห้าง สาม สามคลิปสี่คลิปแล้วบ่มีปลาโซ่ครับ <laughs> ลง YouTube ไปกับคนเบิ่งสี่สิบ
คนเบิ่งแล้ว YouTube ตัวเก่ามาเฮ็ด คนเบิ่งเบิ่งเมื่อวานนี่ก็ไปเมื่อคืนเขายังเว้า
เอ้ยกะยาเจ้าจะฝากแกวะ
เอาแต่ปลาแท้
ว้ายบ่ได้อึดได้สะดอก
ว้ายเอาแล้ววะ
<laughs> เฮ้ยวันไหวเหลือเกิน ไฟฟ้า กตัญญูวันดีไปเลยพวกพ่อกตัญญูนี่ โย่ ปลาเข็งครับ โอ้ยบ่ได้จัด คือย่ำหนาวไว้มันได้หลายนะแต่เลยเนาะ สามตัวสี่ตัวแล้วเท่า โอ้ตะเวนขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ตาเวนครับ ยังอีกหลายเพียดด้วยนะครับพี่น้องยังอีกหลายเพียดเนี่ยหมดแล้วครับเปลี่ยนเลยครับ อ่ะเปลี่ยนไหมครับอู้พี่น้อง ยามทั้งฝากลาวทั้งฝากไทย <laughs> ฟังลาวฟังไทยกันมิจัด
มันถึงสองฝาก
อู้
มีป่าอยู่
ก็ยังไม่มีปลาเลย เฮ้ยพี่น้อง ตะเวนก็ออกแล้ว ใหญ่ก้านาบานแล้ว ท่านผู้ช่วยอานนท์ก็ไม่มาตึกสะดุ้งเลยวันนี้
โอ้ยเขา
ไปอบรมนี่นอนพุทธบ่
หมดแล้วมาเนี่ยมือนี่ไปอีกสองมือ
โอ้
ให้ได้สิบห้าคนบาทนี่ เมื่อวานได้เก้าวันไป
บ้านเฮาหัน เอาเป็นตายอย่างไรแท้
แล้วเอาอยู่บ้านละสิบห้า
มีเงินเดือนให้เขาบงแม่บ่ญาติกันรถ
อะไรแค่เนี่ย
นี่ไปได้แต่สุดทั้ง เดือนละสี่ห้าร้อยกับใครละบ่ มีบ่มีขี่ดังดักใส่ละล่า พอได้ตัวเมียไปหาผู้สาวย่ำงานบุญซะสิ <laughs> ลงมาลงมาลงมาแอม เกือบปลานี่ เอาละครับมาลุ้นต่อครับพี่น้องยังลุ้นครับ
รุดแล้วดิ
ว้ายจ้ะ ว้าว ว้าห้องแห้งสะดอกวะ <laughs> ตั้งแม่นเพิ่น อือ นั่นอือสายอยู่ครับ เออ งาน จะจื้อบ่ดิ เจอห้องบ่ เครื่องมาได้หลายพี่น้อย
อ๋อแค่
<coughs> บลับ เอาละครับพี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้วครับแต่มาครับ <laughs> สงครามยังไม่ยุติอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังอีกหลายเถียดอยู่พี่น้อง เถียดอะไรเล่าอยู่เด้
อยากยาแล้วรอบหน้ามันถ่วมแล้วเอาออกขึ้นเมื่อหลังนึงแหละ
นะ นะครับเป็นเป็นผู้ซอยครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกครับเมียคมเหงเต็งเต็กขนาดครับยืนคุมทั้งเทิงเลย มุดน้ำเจ้าวะนะ <laughs> ยายห่านสะดุ้งครับ น้ำท่วมครับพ่อกับตันยูวันดีครับทิมแล้วครับ พอมาตัดน้ำใส่ม่องมู <laughs> มาเทื่อเดียวมิดจัดเลย คนหลายเวียก สะดุ้งเป็นสองห้าน
คนหลายเวียงไอ้ถูเขาเขาปูบ้านไปฉีดยาสกุล
จักงัวจักขั้วอีก ฮะ
ว่าเขาใหญ่เขาปู
ตะบุนะ
เออบุกินเหล้าเลยคือดิ
เอามันเป็นยังไง
มันกินเหล้าหลายเมียว่า
บ่ เกาบ่
โลกเก้าโลกสิบแล้ว โอ้ไม่จักตัวเลยเนาะ
โอ้ไปคาดเหล้าให้มันสิบ่แห้งเต็กก็เก่าบ่
เนี่ย ขาดไว้เลยเหล้านะ
ไว้มันเคยกินแล้วเนาะ
เออ ร้านไม้สองขวดคืนนี่
อืม
สั่งเหล้า ดองยาไปแล้ว
ขวดจะหวานเลยสี่สิบบ่
สี่สิบบาทเจ้าวะ
โอ้ยหาซื้อมา
ที่ว่าดองยาไว้ ไปเนาะมากินมึงจะถึงมองกูแล้วมาแรกก็ยาแล้ว
ตาเว้นครับพี่น้องครับโอ้ยตาเว้นครับพี่น้อง
ไอ้วันเขาบอกเขาปากบ่ได้ ว่าปาก
มีปะ ฮะฮะ ฮะ
ของอยู่บ่เศร้า
โอ้ ตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง
ที่จะหลอดต้องหลอด
มาแกล้งเบ็ดอยู่ไทยนะนี่ <laughs> เอาแล้วครับพี่น้องมีได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่นพี่น้องได้รุ่น
โทษเขาเรียกใจ
ฮะ
โทษ
บ่ โอ้ตัวกันก็เป็นวะ
ของจริงของจริงของจริง
ของแท้
แน่นอน
ของแท้ เอ็นมันวะ ห้องสะดอกพี่น้องเอ้ย
ห้องไปไหนก็บ่ฟังเนาะ
เอ้ยวะ
ฮะ น้ำขึ้นคือน้ำลงนี่ จักวะ
โอ้คือ
ขึ้นหน่อยนึง สองตัว
เออพี่น้อง ดูดิเดี๋ยวจะได้ห้องสะดอกวะ นั่นดนเลยเว้ยไม่อยากห้องมาแต่ดนเว้ย เขาเรียกว่าสะสมความร้องเอาไว้สะสมเสียงเอาไว้นะครับ เออมาขายหน้าขายตาพี่น้องเอ้ยพูดดิ
บัว
เบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว
ส่วนหน้าเศร้าละ โอ้ฝ่ามาร่วมอยู่พี่ว่าวันนี้วะ
เออ
ไปบักกงบักไก่เว้ย
มองใกล้ๆมาดิ
เออเออฝ่ามาได้นะอยู่ใกล้ๆดิโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมมองเห็น
ไปบักกงบักไก่พี่น้องเอ้ย
เที่ยวมอง
มาเซตเว่นนี่พี่ไอ้น้องเห็นหน้าเห็นตาเจิบเจือแล้วครับเห็นหน้าความชราภาพครับ บัดเห็นปวกเท่าพติ เห็นเพาะเท่ากติบัดคนเท่าก็ยันติเด้อ
ยำเด้
เออ
เมื่อคืนนี่เฮ็ดพอเข้าไปซื้อว่า
กิโลละร้อย
โอ้ย
ครับพี่น้องครับ ดูดีนะครับเออ งานเท่ากันได้สองตัวครับประมาณสามโลครับพี่น้องครับ งานเท่าครับพี่เด้อ ขายหนาขายหนวดครับพี่น้องเอ้ยได้ห้องได้โฮอยู่
เย้ ปลาหมูมีอะไรจะสร้างให้ ปลา เออเอาไปให้ละมึงจะขึ้นไปอยู่
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วกันเบิ้งให้มันจบคลิปนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องครับจากลาพี่จากลาน้องไปหากินข้าวกินน้ำครับ อูหาปลาเอาปลาไปขายกันครับพี่น้องครับอ่าตัวใหญ่นี่กินบ่แซ่บครับ
บ่เจ้าวันมีบ้าน
อ่า แต่พระเอกข้างบ่ได้กินนะครับบ่ได้กินตัวใหญ่ครับเพราะว่าเมียบ่อยากเมียอยากจังได้กินครับ <laughs> ไปขาย
แหละ
เอาละครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับไปแล้วครับ